สวัสดีครับตอบคำถามนะครับเรื่องไข่ ไปสี่ห้าฟองแล้วก็ไม่ยอมกกไข่นะครับหยุดไข่นะครับคือผมเอาประสบการณ์ของผมที่ผมเจอนะครับส่วนมากไก่แบบนี้ผมจะเจอหน้าฝนนะครับ ไก่หน้าฝนเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ตอบยากมากนะครับบางทีอยู่ดีๆฝนตกติดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับไก่ที่มันนอนกกไข่อยู่ในโอ่งดีๆนะครับ อยู่ดีๆก็เลิกนะครับออกจากโอ่งมาแล้วก็ไม่กกอีกเลยนะครับอันนี้ก็มีสองกกอยู่อยู่ๆก็เขี่ยไข่ทิ้งหมดเลยจิกไข่กินหมดเลยทั้งๆที่มันไม่เคยเป็น มันก็เป็นช่วงฝนตกนะครับผมสังเกตหน้าฝนเนี่ยแม่ไก่บางทีไข่แล้วสี่ห้าฟองอยู่ดีๆก็หยุดไข่ไปเลยนะครับถ้าเวลาฝนตกหนักๆนะครับ มันอาจจะมีผลกับสภาพอากาศกับร่างกายกับอะไรนะครับหรืออาจจะตื่นฟ้าร้องอะไรก็ก็ไม่ทราบแต่เป็นไปได้นะครับเวลาหน้าฝนแต่ถ้าหน้าอื่นเนี่ย เป็นแบบนี้ก็อาจจะหนึ่งอาจจะ ป่วยในก็ได้นะครับผมแล้วสองก็อาจจะมีปัญหาทางมดลูกนะครับภายในบางที พ่อพันธุ์ผสมผิดจังหวะหรือว่า จังหวะเดือยเดือยพ่อพันธุ์ยาวทิ่มบ้างอะไรบ้างนะครับผมทิ่มเอวทิ่มหลังเจ็บหลังนะครับ เจ็บขาบางทีอย่างนี้นะครับผมตัวผู้มันอาจจะ ผิดจังหวะไล่ตัวเมียก็บางทีก็หยุดไข่ไปเลยก็มีนะครับแต่ก็บอกสาเหตุได้ไม่แน่นอนนะครับผม ถ้าแบบนี้ก็คงจะต้องเอาไม่ให้แม่อื่น เป็นเป็นตัวเป็นตัวฟักนะครับผมหรือไม่ก็ใส่ตู้ไปนะครับแล้วค่อยค่อยเริ่มใหม่นะครับผม